กุ๊กกุ๊กครับกุ๊กเฮ้ยกุ๊กยังงอนเลยคุยกันก่อนแล้ว กุ๊ก กุ๊กทำอะไรโกรธตัวดำเลย
เธอ เธอ ฮัลโหล
อ้าวอยู่นี่เหรอ
อือหือ
เฮ้ย
ไม่หาพาเครียดนะ เริ่มยัง จะเริ่มได้ยัง
เริ่มเลยเริ่มเลยดีกว่า
อ่ะ มา
มา
อ่ะ
เอาครับเดี๋ยวเราจะไปห้าสอกัน
เออ
สอแรกคืออะไรน้องกุ๊ก
สอสาวสวยนั่นเองนะคะ ชื่อของขวัญแต่ว่าไม่รู้เลยว่าตัวอะไรยังไงสัดส่วนเท่าไหร่
อ่า
อ๋อ
บางคนเขาเห็นแล้วก็เอ๊ะนึกเดาไม่ถูกแนะนำหน่อยสิจ้า
แนะนำตัวหน่อยแล้ว
อ่าได้เลยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะของขวัญค่ะอยากรู้ละสิว่าสัดส่วนเท่าไหร่สัดส่วนของขวัญสามสิบสี่
เป็นคนพูดไม่เป็น
ยี่สิบสี่ สามสิบห้าค่ะ
เออ
มาเต็มขนาดนี้
สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะสัดส่วนนะคะโอเคไหมคะคุณผู้ชมแต่น้ำหนักสี่สิบห้าเองเบาๆค่ะ
กุ๊กครับขวัญเขามีฉายานะ
จ๋า อะไร
นี่เขาเป็นสาวหน้าญี่ปุ่นหุ่นเอวี
ไอ้ยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็น
นี่ดูโห
โอ้โห สาวสาวสวยแบบนี้ผ่านไหมจ๊ะผ่านค่ะ
ผ่านครับ เรามาสอสอดรู้สอดเห็นกันห้องน้องของขวัญนี่ท่าทางจะมีอะไรเยอะแน่นอนเพราะว่าดูแล้วของเต็มห้องเลยกุ๊ก ไม่ต้องดูแล้วของไม่มีหรอกมานี่ดีกว่า
โอ้ไม่มีเลยอ่ะ
ลิ้นชักดีกว่าลิ้นชักดีกว่า
อุตส่าห์สอดรู้สอดเห็น
ลิ้นชักดีกว่า
อ่ะช่วงนี้นะคะ
อ่า
คุณผู้ชมค่ะอยากรู้ไหมคะว่าของขวัญเนี่ยเขาจะเก็บซ่อนค่ะเยอะขนาดไหนดูแล้วเป็นพวกกักตุนนะเราอะ
อืมก็นิดนึง
เฮ้ยเราเห็นเราเราเห็นเราเห็นขวัญมันมาทำอะไรตรงนี้ไม่รู้เมื่อกี้
ดูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม
ไอ้
เราดูได้ไหม
คุณผู้ชม เห็นฉันเห็น
ใช่ไหมนี่อะไร นั่นไง
อ้า
กูกูกูเจออัลบั้ม
พี่โก้ทำอะไรกับแฟนขวัญอ่ะอ้า
กู กูเราเจอของ
อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้า อย่านะเดี๋ยวคุณผู้ชม
ป๊า ด
ดูไปดูไป
เขาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โพสก่อน
โอ๊
หนึ่ง
ย
สอง
ผมไม่มีแล้ว
อย่าดูเลยคุณผู้ชมตั้งแต่สมัยหน้าแป้น
นี่เอาหนังสือพระมาบังไว้ไว้สร้างภาพด้วยนะ
ไม่เขาเรียกว่าเป็นเด็กอยู่ ไม่ใช่เขาก็มีธรรมะธรรมโมกัน
ไม่ ธรรมาธรรมโม
จริงเหรอหนูเป็นเด็กธรรมะเหรอครับเนี่ย
บ้าง มีอะไรบ้างอ่ะ แล้วอันนี้อันนี้ก็ยังพอไหวนะ เออ
เออ
เอาโอเค
เอออันนี้เขายังแบบว่าดูแบวๆอ่ะเธอถือ
สมัย
วิวัฒนาการของของขวัญ
เธอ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 ถือเธอถือ
โอเค
อันนี้ประมาณช่วงสองพันแปด
เดี๋ยวเรามาดูวิวัฒนาการของน้องของขวัญกันนะครับ
พรุ่งนี้เปิดแวบไปแล้ว
โอ้โหนานมากเลยนี่สมัยตั้งแต่มัธยมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่แบบ คุมิคุมินะ องงิงองงิงคุมิคุมิ
ยังสมัย
ไหนไหนไหนทำท่าทำท่านี้เลย โอ้
โอ้โหตั้งแต่เหล็กจัดฟันโอ้โห
นี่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  ไหนไหน
ครับ
คือจะออกแนวแบบใสๆคิกคุคิกคุเนาะ
โอ้โหคอนแทคเลนส์ยังไม่ใส่เลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นประมาณมห้ามหกค่ะ
เฮ้ยเขาก็น่ารักนะดูสิ
เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ
ดูสิ อุ้ยเห็นอย่างนี้ก็
อันนี้แฟชั่นเหรอที่บ้าน
นี่ตั้งแต่สมัยเป็นสาวฮิปฮอปอยู่เลย
จริงเหรอ
ฮิปฮอปแบบสาว
ดูผ่านช่วงชีวิตฮิปฮอปมาด้วย
สกอย
โอ้โหพัง What?
มานี่มานี่
เดี๋ยวเคยเคยเป็นมีดยามาฮ่านี่เว้นสกอยจริงนี่หว่า
มานี่หนูเอง
ของขวัญ
มิสฮอนด้า
โอเคครับอย่างนี้ผมให้ผ่านดีกว่าครับ
ค่ะและตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงสอเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
โอ้โห
ไปประกวดโอ้โหเสื้อเต็มนะครับ
กำลังจะถามเลยว่าเสื้อผ้าเยอะหรือเปล่า
นี่นี่นี่ตู้เสื้อผ้าหรือว่าซาฟารีเวิลด์เนี่ยมีแต่แบบลายสิงสารสัตว์ครบเลย
อย่าอย่าไปพูด
ขวัญเป็นคนชอบลายเสือ
เออ นี่
เอ
เนี่ยที่นอนอยู่เนี่ยมันก็ลายเสือ
อ จริงจริงจริง
นี่ลายเสือนี่
ลายมา
จริงจริง
ม้าลายมีเสื้อลายเสือกี่ตัวครับ
โอ้เยอะอะ
เอางี้
เยอะมาก
อ่ะ
ไม่นับมาพี่ให้ตัวละร้อย
โอ้ยตัวร้อยใช่ไหม
อ่าเอามาเลยดูดิมันจะมีได้กี่ตัว
อ่า
อ่ะหนึ่งชุด
หนึ่งชุดอ่ะ
อ่ะขวานขวานขวานส่งมาสอง
นี่มานี่
สอง
อ่ะคือโอ้
โอ้
โอ้ย
ยอันนี้ก็น่ารักนะ
ขวัญชุดเสือเยอะขนาดนี้ขวัญชอบตัวไหนที่สุด
ชอบเหรอถ้าขวัญชอบขวัญชอบตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นเกาะอกใส่แล้วเห็นเสื้อทรงองค์เอว
อ่า อ๋อ
โอ้ย
นะ กุ๊กพอละงี้ว่ะ
ไม่ไม่หนูไม่เห็นภาพอ่ะ
เออ
คือแบบเราก็เกาะอกไม่เห็นจะเสื้อส่งองค์เอวตรงไหนเนี่ยเป็นมุ้งลวดอยู่เนี่ย
ก็มันเป็นผ้ายืดอะกุ๊ก
เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่ให้ขวัญใส่ให้ดูดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เพิ่ม อ่าเป็นพันห้าให้พันห้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ พูดอย่างนี้มันค่อยแบบลื่นหูหน่อยเออ
ป๋าไง
ไม่ไม่ไม่
ลื่นหูหน่อย
คือทำรายการมาเนี่ย ไม่เข้าใจทำไมได้เยอะจัง
ไม่ใช่พันห้าก็งี้ไงเดี๋ยวเมื่อกี้ค่าห้องใช่ไหม
พันห้า อ่าอ่า
ค่าดูเสื้อเสือไงเมื่อกี้อ่ะ
อื
อ่ะ
แล้วค่าใส่ชุดด้วย
ม โอเค
พันห้าโอเคไหมขวัญ
รับข้อเสนอไหม
รับสี่พันห้า
เออเพราะอย่างงี้ฮะ
อ่า
ถ้าพี่นกจะป่าขนาดนี้ของขวัญก็เต็มใจ
เงี้ยเงี้ยพี่ให้ไปก่อนเลยสองพันอ่ะ
อ่า
แล้วห้าร้อยล่ะ
ทดไว้ก่อนไงอ่
อ่า
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
า
แสดงว่าต้องมี
โอ้ตายละ
เดี๋ยวมีอย่างอื่นอีกอ่า
ว้าว
อ่า
โอเคไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
อย่ารอช้าเปลี่ยนให้หน่อย
อ่ะเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
เอา
เปลี่ยนเลย
ที่ไหน
งี้พี่ช่วยดีกว่าพี่ว่าเดี๋ยวช้าไง
นั่งเถอะ
ไม่ได้เหรอ
แป๊บหนึ่งนะ
นั่งเถอะทีอย่างเงี้ยเร็ว เสร็จแล้วยังจ้า โอ้โห
เอ๊ะ
เป็นไงกู เป็นไงบ้าง
เดี๋ยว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 
ดูได้ยัง
อุ้ยทำไมมันมีทำไมมันนูนๆสองอันน่ะ
ดูได้ยัง อะไรอ่ะ
มันนูนๆสองอันน่ะ
แล้วเราช่วยดูเปล่า
ทำไมนูนๆสองอันน่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ขอหันหันไปได้ยัง
คือแบบว่า
หันนะ
แบบมันสั้นไปนิดนึงอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยขอดูหน่อย
อ่า
เออ
อ้าวโห
เซ็กซี่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
เซ็กซี่ไหมคะ
เธอเธอเธอมานั่งนี่มานั่ง้นี่มานั่งนี่ อยู่ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเสือกัดเดี๋ยวเสือกัด
โอ้ยไม่กลัวเสือเป็นคนรักสัตว์
อ่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมขอยืมหน่อยเออ
นี่ เอ
อย่างนี้
ถือให้ถือให้
อ
จะผ่านไหมล่ะจ๊ะ
ผ่านไหมคะ
โอ้ผ่านเถอะครับ
คิดว่าผ่านไหมล่ะ คุณผู้ชมต้องให้ผ่านไหมล่ะจ๊ะ
ผ่านไหมคะ
ผ่านสิคะ
ผ่านครับ
โอ้โห เออหือ
กลับมากับช่วงสอสยิวกิ้ว
ใช่แล้วค่ะเห็นแบบนี้ก็รู้นะคะว่าสยิวกิ้วแต่ไม่กิ้วกิ้วเพราะว่ามันเห็นอยู่ทุกวันนะว่า
แล้วค่ะ
เออ
ซัวทรงองค์เอวหรือไม่เวลาที่เธอนะคะจะไปเชื่อนผู้ชายอย่างนี้ตาม
อืม อ่
ใช่
ร้าน
า
เหมือนเบื่อแล้วมีอะไรในห้องเปล่า
ต่างๆมันมีอะไรเจ๋งๆไหมนะ
อืม
มีอะไรไหม
เจ๋งๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าที่เจ๋งๆอยู่ทุกวันนี้ก็คือตัวขวัญเอง
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันต้องโชว์ศักยภาพเลยสิว่าความ เจ๋งมันยังไง
เออ present ขนาดนี้
อ่ะอ่ะอ่ะเพราะอย่างนั้นนะตึงตึงตึงขอ music หน่อย เออ ตึงตับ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 อ่ะตับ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 
เอาละ
เออ
นี่สยิว
คันหู
หูไม่รู้เป็นอะไร
ไม่รู้เป็นอะไร
โอ้ย
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
เอาไม้กวนมาหั่นก็ไม่หาย
คันนี้คันอยู่ข้างในละ
มันยังไม่ใช่อ่ะ
ของฝัน
นำมา
พี่ว่ามันตลกมากกว่าครับ
มันมีท่าเด็ดจริงๆ
เออขอท่าไม่ตาย
เพราะว่าจำจำจำได้
ท่าไม่ตาย
ท่านี้ใช้ประจำทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งนุกซี่เขาจะใช้เวลาที่
อ่ะ ใช่ เออ
อ่า
เรียกแฟน
นี่คนอื่นเขามองมือผมไม่ได้มองมือนะนี่ดูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่แต่แต่ แต่แต่
ดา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 
แต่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 
ดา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 
มันชื่อท่าอะไรครับ
สแกนกรรม เขาเรียกสแกนกรรม
อ๋อมันมันเป็นมันสแกนกรรมยังไงวะสยิวไม่สยิวไม่รู้แต่ตอนนี้ผมขนลุกไปทั้งตัวแล้ว
ค่ะ
ขนอะไรจ๊ะ
ขนแขนเนี่ยครับโอ้โห
จริงเหรอ
เออถ้าเกิดแบบว่าเซ็กซี่ขนาดนี้พี่ให้ผ่านไปเลยดีกว่า
เอ้ ย
ผ่าสิจ๊ะ
เอ้ย
และตอนนี้นะคะก็เข้าช่วงสอสมมุติเราจะสมมุติอะไรดี
เอางี้เมื่อกี้เห็นมีท่าสแกนกรรม
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งของขวัญไปสแกนกรรมหนุ่มคนหนึ่งอื
อ่ะ ค่ะ
มแล้วเกิดวืดขึ้นมา
ว้า
วุฒ
ไปโดนอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนที่เราอยากจะได้อะไปโดนผู้ชายแบบหน้าแย่มาคนหนึ่ง
อื ม อืมหน้าแย่เลย
ขวัญจะมีวิธีสลัดกรรมยังไง
อ่ะเราเป็นผู้ชาย
อ่า
แก้กรรมแก้กรรม
คนนั้นให้ อ่ะ
อ่ะสมมุติว่านี่เป็นผู้ชายคนที่ได้ผิดมาคนนั้น
อ่ะเธอเธอถือเธอถือ
นี่เป็นผู้ชายตอน
หน้าต้องหน้าด้วย
อืมหน้าเหย่หน่อยหน้าเหย่หน่อย
ตอนแรกก็สแกนกรรมอยู่
อ่ะมาติดมาชอบ
เชิดธรรมดา
อ๋อก็แบบทำเป็นมองไม่สนใจ
อาจจะมาคว้าผู้ชายข้างๆแทนเพราะว่า
โอ้
พอก่อนฉัน
อ่ะแล้วถ้าสมมติเราถอดรูปเป็นแบบว่าโดมปกรณ์ลามปกรณ์
นั่นไง งั้นงั้นก็เป็นณเดชน์บ้างได้ไหม
โอ้
ไม่ได้นะโอเค
บ้า นาเดชน์
อ้าวไม่ได
อะไรอย่างงี้น้องกุ๊กยังไงค้รับให้ผ่านไหม
ผ่านสิจ๊ะโอ้โหชอบมากเลยอ่ะไอ้ท่าโดมปกรณ์ลามเนี่ย
ครับ
โอ้โห ผ่านไปแล้วนะคะทั้งหมดห้าสอผ่านหมดเลย
ผ่านหมดเลย
ใช
โอ้
่
โอ้ถ้างั้นเราไปพบกับช่วงหน้าขอกับเธอ
ขอกับเธอ
yes
Yeah
อะไร
ผู้ชายในสเปค
อ
โอ้ใช่ใช่หลา
เออ
ืม
ยคนอยากรู้นะ
ลองก็ดึงดูเดี๋ยว ไปไหนแล้วอ่ะ
น้อง
โอ้ย ครับ
เป็นไงล่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ชุดนี้สำหรับแฟนในอนาคตที่จะกำลังจะเข้ามา
อ๋อนี่ยังไม่ เตรียมเลยว่านั้นเถอะ
เออชุดนี้สำหรับแฟนอนาในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาค่ะ
จ๋า